สวัสดีค่ะ ItsMePanisa กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา unbox และ mini review กีตาร์ BabyTaylor ค่ะ ซึ่งเป็นคลิปที่เราอัดไว้ตั้งแต่เมื่อ CHRISTMAS ปีที่แล้วนะคะ แล้วนำมาตัดต่อก่อนที่จะ HALLOWEEN ปีนี้นะคะ เราเลยตั้งชื่อว่าคลิป Late Late นะคะ สำหรับกีตาร์รุ่นนี้นะคะ ก็จะมีกระเป๋าแถมมาให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น BT1-E นะคะ เป็นกีตาร์ขนาดพกพาหรือ Travel Guitar นั่นเองค่ะ รุ่นนี้จะเป็นทรง Dreadnought นะคะ ไม้ที่ใช้นะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นไม้ซาเพลีนะคะ แล้วก็มีภาคไฟฟ้ามาด้วยนะคะ ตัวนี้ไม้ด้านหน้าจะเป็นไม้ Sitka Spruce นะคะ อันนี้คือส่วนลูกบิดนะคะ ก็จะเป็นแบบหลังกลมนะคะ แล้วก็เป็นโครเมียมนะคะ อันนี้ก็คอของมันนะคะ ก็จะเป็นไม้มะฮอกกานีอเมริกานะคะ นี่นะคะ ความสวยงามของเขานะคะ แล้วก็ยังแถมกระเป๋าให้อีกนะคะ ก็คือคุ้มค่ามากนะคะสำหรับราคาที่เราได้มา เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ฟังนะคะว่าเสียงของเขานั้นเป็นอย่างไร
And I know it's long gone and that magic's not here no more. And I might be okay, but I'm not fine at all.
สำหรับเจ้า BabyTaylor ตัวนี้นะคะ จะมี tuner มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เราง่ายต่อการตั้งสาย แล้วก็มีภาคไฟฟ้าเป็นรุ่น ES-B มาให้นะคะ ในราคา 17,200 บาทนะคะ เราไปซื้อที่ร้านนี้มานะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ